สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับช่อง Quantum the Oracle นะครับก็ช่องอ่านไพ่ให้พลังงานบวกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น Spirit Magic นะครับก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆประมาณ 5 นาทีนะครับไม่เกิน 10 นาที เป็นการอ่านไพ่แบบพลังงานของภาพรวมสำหรับใครก็ตามนะครับที่มาเจอคลิปนี้นะครับก็วันนี้นะครับสิ่งที่ Spirit Magic นะครับหรือเวทมนต์ภายในของตัวคุณนะครับอยากจะให้คุณโฟกัสคืออะไร Polarity Integrate your shadow side. There can be no light without dark. Understand the law of polarity นะครับไพ่ใบนี้ก็ให้อารมณ์เหมือนมีม้า2ตัวนะครับเป็นขั้วบวกขั้วลบเป็นด้านขาวด้านดำเป็นดีและไม่ดีนะครับมีมืดก็มีสว่างนะครับมันเปรียบเสมือนตัวคุณนะครับ คือถ้าคุณไม่มีความมืดนะครับคุณก็ไม่เห็นแสงสว่างในตัวคุณหรือถ้าคุณไม่มีข้อผิดพลาดนะครับหรือไม่เคยทำผิดพลาดนะครับคุณก็ไม่เห็นทางที่ถูกต้องของคุณนะครับคุณอาจจะอยู่บนเส้นทางนะครับหรือในเรื่องของการปรับพลังงานของตัวเองหรือการปรับจูนกลับมายอมรับนะครับในพลังงานของตัวเองยอมรับในด้านทั้งที่ดีและไม่ดีของตัวคุณก็ได้นะครับ เราลองมาดูเพิ่มเติมว่ามีอะไรอีกนะครับ มี Page of Cups นะครับมี Temperance มี The Moon นะครับแล้วก็มี King of Cups นะครับโอ้ Energy ของคุณนะครับเป็น Energy ของธาตุน้ำหมดเลยเป็น Energy ของ Intuitive Intuition เป็น Energy ของอารมณ์เป็น Energy ของพลังงานในเรื่องของคุณอาจจะต้องโฟกัสนะครับในเรื่องของภายในในเรื่องของอารมณ์ของคุณนะครับคือ polarity ขึ้นมาเนี่ยแล้วมี temperance ขึ้นมาอีกมี the moon ขึ้นมาอีกมันอาจจะเป็นลักษณะของ คุณนะครับอาจจะต้องมีการ ปรับนะครับในเรื่องของอารมณ์ของคุณผมมองว่าคุณนะครับที่มาเจอคลิปนี้ความคิดสร้างสรรค์ความ creativity ต่างๆนะครับหรือไอเดียต่างๆนะครับมันผุดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณของคุณนะครับสิ่งที่เป็น spirit หรือเป็น magic ที่อยู่ในตัวคุณผมมองว่าเป็นการที่คุณสามารถ adapt สามารถปรับตัวนะครับสามารถปรับตัวเองนะครับไปอยู่ใน part ไหนก็ได้นะครับของตัวคุณ The Temperance ขึ้นมาเนี่ยผมมองว่า คุณอาจจะต้องมีการ shift พลังงานของตัวคุณเองก็ได้นะครับหรือในเรื่องของไอเดียความ creativity ความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆตรงนี้นะครับ ถ้าคุณจะไปอยู่ในจุดที่เป็นจุดที่คุณเติบโตขึ้นนะครับในสายการงานในสายอาชีพหรือในชีวิตของคุณ คุณอาจจะต้องนะครับฝึกสังเกตในเรื่องของเวทมนต์ของสัญชาตญาณหรือจิตใต้สำนึก intuition sense ความรู้สึกเสียงเรียกจากตัวตนภายในต่างๆของคุณ ถามว่า The Moon ขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะอยู่บนเส้นทางของการสับสนของความไม่แน่ใจของพลังงานต่างๆในชีวิตของคุณนะครับสิ่งนี้มันอาจจะเป็นลักษณะของ challenge ที่คุณต้องเจอในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของ ความเศร้าความทุกข์หรือในเรื่องของแม้แต่ shadow work ของตัวคุณเองนะครับคุณอาจจะต้อง ยอมรับนะครับในด้านทั้งที่ดีและไม่ดีของตัวคุณก็ได้นะครับ เรามาดูมีอะไรเพิ่มเติม creativity นะครับ be all above and all below let me connect let's creative flow นะครับ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ความ creativity ต่างๆนะครับ ผมมองว่า spirit ของคุณหรือพลังงาน magic เวทมนต์ต่างๆ ของคุณเนี่ย มาจากความคิดสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆนะครับ มันมาจาก ภายในจิตใจหรือภายในสัญชาตญาณต่างๆ ตรงนี้ของคุณผมมองว่าคุณนะครับ พลังงานในการขับเคลื่อนชีวิต หรือเป้าหมายในชีวิตความคิดสร้างสรรค์คือสิ่งสำคัญมากๆ Peace Bitches Goddess in your secret name alive within me peace flame ความปิติ ความสุข ความสงบ คุณต้องเห็นแสงนะครับ เห็นแสงสว่าง เห็นความปิติ เห็นความสงบของตัวคุณให้ได้ มีอะไรอีกนะครับ Claim Cat Spirit claim your independent มี Scarlet Battle Spirit Magic work to you แล้วก็มี Panther Spirit Reclaim Your Power ผมมองว่านะครับเหมือน Spirit Magic ในตัวคุณนี้นะครับ เป็นในเรื่องของ Third Eye Intuitive นะครับ เป็นในเรื่องของสัญชาตญาณเรียกนะครับ เรียกความเชื่อมั่น เรียกความศรัทธา เรียกความมั่นใจของตัวเองกลับคืนมา เรียกพลังงานต่างๆ ของตัวเองกลับคืนมา มาเชื่อมต่อ มา connect นะครับ กับตัวตนภายในจากพลังงานภายในมันเป็น magic นะครับที่ work ที่ทำงานอยู่หลังบ้านกับตัวคุณนะครับ คุณมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตนะครับ ประสบความสำเร็จในเป้าหมายหรือในสิ่งที่คุณหวังไว้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น energy ประมาณนี้เลยนะครับ ก็โฟกัสนะครับ ยอมรับทั้งด้านที่ดีและไม่ดีในตัวเองมาปรับมาปรุงมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อให้จิตวิญญาณของคุณกำหนดเส้นทางชีวิตไปในเส้นทางที่ถูกต้องและที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ